สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับอีกกิจกรรม EP ที่ 152 นะถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกเท่านั้นนะสำหรับกิจกรรมการแจกของเรานะก็ไม่ยากเพียงแค่เพื่อนๆเม้นตามนี้ได้เลย 7 3 B 2 B 7 X Z 2 นะสำหรับคลิปนี้เราจะไม่เอาตัวภาษาอังกฤษนะเราจะเอาแค่ตัวเลขเท่านั้นเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรามีแค่นี้นะสำหรับใครที่อยากรับเราจะแจกอยู่ที่ประมาณ4 wallet นั่นเองเพียง1ท่านเท่านั้นรอการตอบกลับจากผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะทิ้งเบอร์ truemoney wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้และชื่อไม่เอานามสกุลนั่นเองสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราก็เม้นตามนี้ได้เลยเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ